มีบางสิ่งที่ไม่เคยถูกเรียกชื่อ แต่กลับปรากฏอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ มันไม่ใช่พลังงานเฉพาะเจาะจง ไม่อยู่ในขอบเขตของรูปร่าง และไม่สามารถนิยามได้ด้วยคำจำกัดความใดเพียงหนึ่งเดียว ทว่า มันมีอยู่จริง ชัดเจนเหมือนแสงสว่างที่คุณไม่อาจสัมผัส แต่ยังคงมองเห็นได้ มันคือโครงสร้างลี้ลับของจักรวาลที่ถูกยึดโยงไว้ด้วยกฎลึกลับ มันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเจตจำนงของมนุษย์ แต่ด้วยความถี่ของจิตวิญญาณและน่าประหลาดที่ว่าเราไม่เพียงเป็นผู้สังเกตกฎเหล่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินไปของมัน ความเจ็บปวดที่คุณเคยแบก ความฝันที่คุณเคยมีความบังเอิญแปลกประหลาดทุกครั้ง ล้วนไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในจักรวาลนี้ไม่มีสิ่งใดความหมาย คำถามคือ คุณกำลังใช้ชีวิตตามจังหวะของกฎเหล่านั้นอยู่หรือไม่ หรือแค่ปล่อยให้ตัวเองไหลไปอย่างไม่รู้ตัว โดยไม่รู้เลยว่าตัวคุณเองคือกุญแจที่ไขแผนที่ลึกลับนั้นทั้งหมด กฎแห่งการสั่นสะเทือน ความถี่ที่จิตวิญญาณของคุณยังคงสื่อสารกับจักรวาล ไม่ใช่ทุกการเคลื่อนไหวจะก่อให้เกิดเสียง และไม่ใช่ทุกความเงียบจะว่างเปล่า มีคลื่นบางระดับ การเคลื่อนไหวบางอย่างที่ประสาทสัมผัสทางกายภาพไม่สามารถจับต้องได้ แต่ยังส่งผลต่อกระบวนการทั้งชีวิตของคุณ นั่นคือธรรมชาติของกฎแห่งการสั่นสะเทือน กฎพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังทุกรูปร่างทุกสสารทุกความรู้สึก และแม้กระทั่งทุกศักยภาพที่คุณไม่เคยคิดว่าตนเองจะสัมผัสถึงได้ทุกสิ่งในจักรวาลล้วนสั่นสะเทือนตั้งแต่ก้อนหินเล็กที่สุดใต้พื้นดิน ไปจนถึงความคิดเลือนลางที่แวบผ่านในใจคุณยามเที่ยงคืน การสั่นสะเทือนเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการสั่นสะเทือนทางกายภาพ แต่เป็นการเคลื่อนไหวของพลังงาน พลังงานที่มีข้อมูล มีปัญญา และมีความสามารถในการกำหนดความเป็นจริง คุณกำลังแผ่พลังสั่นสะเทือนออกมา ในทุกวินาที ทุกความคิด ทุกภาวะภายใน คือสัญญาณหนึ่ง และไม่มีสัญญาณใดที่ไม่ถูกบันทึก หากคุณเคยมีประสบการณ์ว่า คนนั้นโผล่มาตอนเราต้องการพอดี เพลงหนึ่งเปิดขึ้น พร้อมข้อความที่เรากำลังรอคอย หรือฝันประหลาดที่ตรงกับความจริง นั่นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือการตอบสนองจากสนามสั่นสะเทือนขนาดใหญ่ ที่ซึ่งทุกสิ่งล้วนเชื่อมโยงกันด้วยคลื่นความถี่ที่มองไม่เห็น สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ สิ่งที่เราส่งส่งออกไป เราจะได้รับกลับมา ไม่ใช่ในรูปแบบเดิม แต่ในรูปแบบที่ตรงกับพลังงานนั้น ดังนั้น หากคุณกำลังแผ่สัญญาณแห่งความกังวล สงสัย หรือขาดแคลน จักรวาลจะไม่ลงโทษคุณ มันเพียงสะท้อนความถี่นั้นกลับมา ผ่านผู้คน เหตุการณ์ หรือประสบการณ์ที่อยู่ในระดับเดียวกัน ในทางตรงกันข้าม หากคุณแผ่สัญญาณแห่งความชัดเจน ความเชื่อมั่น และการยอมรับปาฏิหาริย์ก็เริ่มต้น ไม่ใช่เพราะคุณอ้อนวอน แต่เพราะคุณได้เข้าคู่กับพลังงานของสิ่งที่ดูเหมือนอยู่ห่างไกล ปัญหาไม่ใช่ว่าคุณต้องการอะไร แต่อยู่ที่ว่าคุณคืออะไรในสนามพลังงานของคุณเอง และสิ่งนั้นไม่สามารถปลอมแปลงด้วยคำพูดหรือการกระทำได้ จักรวาลไม่ตอบสนองต่อภาษา แต่มันตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนที่แท้จริงที่คุณพกพา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมบางคนพูดไม่มาก แต่ไปที่ไหนก็อบอุ่นมีแรงดึงดูดและเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ ในขณะที่บางคนพูดเก่งทำมาก แต่ทุกอย่างยังติดขัด ราวกับมีกำแพงล่องหนขวางกั้นอยู่เสมอ กำแพงนั้นไม่ได้อยู่ภายนอก แต่มันอยู่ในความคลาดเคลื่อน ระหว่างสิ่งที่คุณคิดว่าตนเองกำลังแพร่ออกไป กับสิ่งที่คุณจริง ๆกำลังแพร่ออกไป คุณไม่สามารถซ่อนความถี่ของตนเองได้ และคุณก็ไม่สามารถสร้างการสั่นสะเทือนสูงจากที่แคบคับ ที่ซึ่งจิตใจยังเต็มไปด้วยความกลัวความอิจฉาหรือความอยากควบคุมการสา ในสะเทือนไม่ใช่เทคนิค มันคือสภาวะ สภาวะนั้นเกิดจากความกลมกลืนระหว่างจิตใจ ความรู้สึก และจิตวิญญาณ และมีเพียงเมื่อทั้งสามประสานกัน การสั่นสะเทือนที่คุณแพร่ออกไป จึงจะกลายเป็นความถี่ดังเดิม ความถี่ที่จักรวาลสามารถได้ยิน จิตวิญญาณของคุณสื่อสารกับจักรวาลผ่านความถี่เสมอ แต่คุณกำลังรับฟังสัญญาณที่ตนเองแผ่ออกมาหรือไม่ เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตเหมือนหลุดจากมือ ทุกอย่างสับสน โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน นั่นไม่ใช่ความผิดพลาดของโชคชะตา แต่มันคือการเตือนของการสั่นสะเทือนที่คลาดเคลื่อน และวิธีเดียวในการปรับจูน ไม่ใช่ทำให้มากขึ้น แต่คือการนิ่งมากขึ้น นิ่งเพื่อรับรู้ว่าส่วนไหนในตัวคุณที่ยังไม่สอดคล้องส่วนไหนยังเจ็บปวด ส่วนไหนกำลังแพ้ความไม่มั่นคง แม้ว่าภายนอกจะยังดูมั่นใจอยู่ก็ตาม เมื่อคุณเห็นส่วนนั้นแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องกำจัดมัน แค่ต้องซื่อสัตย์และความซื่อสัตย์นั่นคือก้าวแรกในการพาทุกอย่างกลับคืนสู่ความที่บริสุทธิ์ เราไม่ใช่ผู้ควบคุมจักรวาล แต่เราเป็นจังหวะเล็กๆในบทเพลงที่ยิ่งใหญ่กว่า และเมื่อจังหวะเขาคลาดเคลื่อนชีวิตทั้งชีวิตก็จะสั่นหายไหว แต่เมื่อคุณปรับตนเองกลับสู่ความถี่ที่ถูกต้อง ไม่ใช่ด้วยการบีบบังคับ แต่ด้วยความยินยอมจากภายใน ปาฏิหาริย์ย่อมเกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณสมควรได้รับมากกว่า ไม่ใช่เพราะคุณทำถูกทุกอย่าง แต่เพราะคุณได้กลับคืนสู่ความถี่ดั้งเดิม ที่ซึ่งไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องต่อสู้ ไม่ต้องพิสูจน์ แค่เพียงมีอยู่ คุณเคยตั้งคำถามไหมว่า หากวันหนึ่ง คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ความถี่ที่คุณแผ่ออกไปยังคงดึงดูดสิ่งที่คุณเคยคิดว่าต้องพยายามทั้งชีวิตจึงจะได้มา แล้วอะไรคือสิ่งที่แท้จริงที่กำลังขับเคลื่อนชีวิตนี้ กฎแห่งความสอดคล้อง เมื่อจักรวาลไม่เคยผิดพลาดในการจับคู่คุณกับระดับความเป็นจริงที่เหมาะสม คุณเคยหยุดคิดไหม ว่าทำไมบางคนถึงดึงดูดผู้คนที่ใช่เสมอ อยู่ถูกที่ถูกเวลาท่ามกลางสถานการณ์ที่ดูเหมือนบังเอิญ และทำไมบางคนกลับเหมือนติดอยู่ในวังวนของความสัมพันธ์ที่ผิดพลาด โอกาสที่พลาดไป และเส้นทางที่ไม่เคยไปถึงจุดหมาย ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่โชค แต่มันอยู่ที่ความสอดคล้อง กฎที่มองไม่เห็น แต่แม่นยำอย่างยิ่ง ซึ่งจักรวาลไม่เคยลืม กฎแห่งความสอดคล้องบอกว่า คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณสอดคล้อง ด้วยทุกสิ่งที่กำลังปรากฏในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ ล้วนสะท้อนระดับการสั่นสะเทือนที่คุณกำลังดำเนินอยู่ สิ่งนี้ไม่ใช่เพื่อตำหนิคุณ แต่เพื่อให้คุณเห็นความจริงที่ลึกซึ้งขึ้นว่า คุณไม่ใช่เหยื่อของสถานการณ์ คุณแค่สั่นสะเทือนในความถี่เดียวกับมัน เมื่อคุณโทษว่าคนอื่นไม่รักคุณอย่างที่ควร ลองถามตัวเอง คุณสอดคล้องกับความรักจริงๆ หรือยังคงดำรงอยู่ในความถี่ของการขาดแคลนและความคาดหวัง เมื่อคุณโอยหาอิสรภาพแต่กลับติดอยู่ในพันธนาการและข้อจำกัด ลองย้อนดู คุณสอดคล้องกับอิสรภาพจริงๆ หรือยังสั่นสะเทือนอยู่ในความกลัวการสูญเสีย ทุกอย่างไม่ได้ทรยศคุณ มันแค่ซื่อสัตย์กับคลื่นความถี่ที่แท้จริงของคุณ จักรวาลไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยศีลธรรม แต่มันดำเนินไปด้วยการสั่นสะเทือนร่วม เหมือนกับสายกีตาร์ที่สั่นพร้อมกันเมื่ออยู่ในความถี่เดียวกัน ทุกสิ่งในชีวิตของคุณก็กำลังสั่นสะเทือนร่วมกับคุณ แม้แต่สิ่งที่คุณอยากหลีกหนีมากที่สุด และนี่คือความย้อนแย้ง ยิ่งคุณเกลียดหรือโทษสิ่งใดมากเท่าไหร่ คุณยิ่งสอดคล้องกับมันมากขึ้นเท่านั้น เพราะคุณกำลังมอบพลังงานให้มัน ผูกตัวเองกับมันด้วยความรู้สึกรุนแรงที่สุดของคุณ แล้วเราจะเปลี่ยนระดับความเป็นจริงที่เราอยู่ได้ไหม คำตอบไม่ได้อยู่ที่การหนีจากสถานที่ ผู้คนหรือสถานการณ์ แต่คือการเปลี่ยนความสอดคล้อง ภายในตัวคุณ เมื่อคุณกลายเป็นคนอีกคน ไม่ใช่แค่ภายนอก แต่เป็นคลื่นความถี่ที่แท้จริง จักรวาลจะจัดระบบใหม่โดยอัตโนมัติ สิ่งที่ไม่เหมาะสมจะค่อยหายไป สิ่งที่เป็นของคุณจะเข้ามา โดยไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องควบคุม ลองจินตนาการว่าคุณเป็นคลื่นวิทยุ หากคุณอยู่ที่คลื่น เก้าสองสองห้า คุณไม่มีทางได้ยินเพลงที่คลื่น หนึ่งสี่เจ็ด ถึงแม้มันจะกระจายอยู่รอบตัวคุณ ชีวิตก็เช่นกัน โอกาสดี ผู้คนคุณภาพ ประสบการณ์มหัศจรรย์ ทั้งหมดมีอยู่จริงเสมอ แต่ถ้าคุณไม่สอดคล้องกับมัน คุณจะไม่มีวันได้ยิน ได้เจอ หรือแม้แต่สังเกตเห็น การตื่นรู้ที่แท้จริง ไม่ใช่การแสวงหาสิ่งใหม่ แต่คือการปรับความถี่ให้สอดคล้องกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว เมื่อคุณเปลี่ยนการสั่นสะเทือนภายใน ความเป็นจริงใหม่ ความเป็นจริงใหม่จะจะเริ่มเปิดออก บางทีคุณเคยคิดว่าประตูบานนี้ถูกปิดลงแล้ว แต่จริงๆแล้วมันไม่เคยเป็นของคุณเลย เมื่อตอนคุณยังอยู่ในคลื่นความถี่เดิม เมื่อคุณเปลี่ยนประตูที่เหมาะสมจะเปิดออกเอง ไม่ใช่เพราะคุณพยายาม แต่เพราะคุณเข้าคู่ คุณเคยมองย้อนกลับไปที่ความสัมพันธ์ในชีวิตไหม แล้วพบว่าบางคนมาถูกเวลา แต่ไปไม่สุดทาง บางคนเหมือนจะอยู่ตลอดไป แต่กลับหลุดจังหวะ นั่นคือกฎแห่งความสอดคล้องที่กำลังทำงาน ไม่ใช่ทุกคนที่คุณรัก คือคนที่คุณสอดคล้อง และไม่ใช่ทุกคนที่จากไปคือการสูญเสีย อาจเป็นเพราะคุณได้ขยับคลื่นความถี่แล้ว และการจากลานั้นเป็นเพียงการตอบสนองตามธรรมชาติของจักรวาล เพื่อปลดปล่อยคุณสู่การสอดคล้องที่สูงขึ้น สิ่งที่สำคัญคือ คุณไม่สามารถบังคับให้ความเป็นจริงอีกระดับเข้ามาในชีวิตได้ ถ้าคุณยังยึดติดกับเศษเสี้ยวเก่า ทุกครั้งที่คุณยอมปล่อยใครสักคน ความทรงจำหรือแม้แต่ตัวตนเก่าของคุณ คุณไม่ได้สูญเสียอะไร คุณกำลังปล่อยพลังงาน เพื่อเปิดพื้นที่ ให้สิ่งที่สอดคล้องมากกว่านั้นได้เข้ามา และสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อคุณไม่ยึดติดกับความถี่เดิมอีกต่อไป จักรวาลถูกต้องเสมอ ไม่ใช่ตามมาตรฐานศีลธรรมของมนุษย์ แต่ตามกลไกของการสั่นสะเทือนรวม และนั่นคือความยุติธรรมที่แท้จริง คุณไม่มีวันได้รับสิ่งที่สูงกว่า ถ้าคุณยังผูกพันอยู่กับสิ่งที่ต่ำกว่า แต่คุณมีสิทธิ์เปลี่ยนคลื่นความถี่ของตนเองเสมอ นั่นคือเสรีภาพสูงสุดที่ไม่มีใครพรากไปได้ และเมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตอย่างสอดคล้องอย่างแท้จริง ไม่ใช่ด้วยเหตุผล แต่ด้วยแต่ด้วยพลังงานที่คุณรู้สึก ชีวิตจะไม่ใช่ชุดของเหตุการณ์สุ่มอีกต่อไป แต่มันคือกระแสที่มีปัญญาถูกจัดวางอย่างแม่นยำทุกจังหวะ เพราะฉะนั้น ถ้าตอนนี้คุณยังรู้สึกติดอยู่ในความเป็นจริงที่ให้รู้สึกโดดเดี่ยว อย่าเพิ่งโทษใคร แต่ให้หันกลับเข้าไปข้างใน ถามตัวเองว่า ไม่ใช่จะทำอย่างไรให้ได้สิ่งที่ต้องการ แต่คือตอนนี้เรากำลังสอดคล้องกับอะไร คำตอบจะไม่มาจากความคิด แต่มาจากความเงียบที่ลึกพอให้คุณสัมผัสถึงการสั่นสะเทือนแท้จริงภายในตัวเอง กฎแห่งกรรมพลังงาน การแลกเปลี่ยนที่มองไม่เห็น ซึ่งกำหนดโชคชะตาของคุณ ทุกการกระทำที่คุณทำ ทุกความคิดที่ผุดขึ้นผ่านเพียวเจอทุกการสั่นสะเทือน แม้เพียงชั่ววินาทีก็ล้วนเป็นการแลกเปลี่ยนกับจักรวาล แต่ต่างจากการแลกเปลี่ยนที่คุณคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน ที่มีผู้ให้ ผู้รับมีหลักฐานชัดเจนเงียบแต่คิดเองว่าการแลกเปลี่ยนพลังงานเกิดขึ้นอย่างเงียบงัน ไม่มีใครควบคุม ไม่มีใครมองเห็น แต่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงผลลัพธ์ของมันได้ นั่นคือธรรมชาติของกฎแห่งกรรมพลังงาน กฎที่ไม่ลงโทษคุณ ไม่ให้รางวัลคุณ แต่สะท้อนกับสิ่งที่คุณได้หว่านลงไประดับลึกที่สุด บางทีคุณอาจเคยได้ยินคำพูดอย่างหว่านพายุ ย่อมเก็บเกี่ยวพายุ หรือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว และคิดว่ามันเป็นเพียงคำสอนด้านศีลธรรม แต่หากมองผ่านมุมพลังงานคุณจะเห็นว่านี่คือกฎเกณฑ์จริง ทุกความคิดที่เต็มไปด้วยความเคียดแค้น แม้จะไม่พูดออกมา ก็ยังปล่อยพลังงานออกไป ทุกอารมณ์ของความอิจฉา แม้คุณจะพยายามเก็บไว้ ก็ยังสร้างสนามการสั่นสะเทือนขึ้นมา และจักรวาลไม่ได้สนใจว่าคุณจะยอมรับมันหรือไม่ เพราะมันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยการยอมรับ แต่มันทำงานผ่านการแลกเปลี่ยนพลังงานที่บริสุทธิ์ คุณอาจทำสิ่งดีด้วยเจตนาดี แต่หากทำสิ่งดีด้วยเจตนาดี แต่หากในใจคุณเต็มไปด้วยการคำนวณความสั่นสะเทือนที่คุณแผ่ออกมา ก็ยังเต็มไปด้วยพลังของการควบคุมตรงกันข้าม อาจบางคนที่ไม่พูดคำสวยหรูใดเลย แต่ในใจเปี่ยมด้วยความเมตตาบริสุทธิ์ และชีวิตของเขาก็เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยช่วยเหลือตลอดเวลา สิ่งนั้นไม่ใช่เพราะโชคดี แต่เพราะนี้พลังงานที่พวกเขาเคยฝากไว้ในธนาคารจักรวาล และตอนนี้ถึงเวลาที่มันกลับคืน กฎแห่งกรรมพลังงานไม่ใช่แค่เคยทำอะไรในอดีต แต่คือคุณเป็นใครในปัจจุบัน สิ่งที่คุณกำลังเผชิญในวันนี้ไม่ได้มาจากเพียงการกระทำในอดีตเท่านั้น แต่มาจากคลื่นความถี่ที่คุณกำลังแผ่ออกตอนนี้ด้วย เมื่อคุณดำรงอยู่ในความรู้สึกขอบคุณ คุณจะสร้างสนามพลังงานที่เปิดกว้าง เมื่อคุณตอบสนองด้วยความความกลัวหรือความโกรธ คุณจะหดแคบพลังของคุณ และจักรวาลจะไม่สามารถส่งสิ่งใดที่เกินขอบเขตที่คุณสร้างขึ้นเองได้ คุณไม่ได้ถูกลงโทษเพราะความโกรธ <laughs> โกรธ ความโกรธนั้นจะดึงดูดสถานการณ์ที่อยู่ในความถี่เดียวกัน คุณไม่ได้ถูกรางวัลเพราะคุณรัก แต่ความรักที่คุณปล่อยออกมาจะกลับคืนมาในรูปแบบที่สอดคล้อง อาจเป็นอ้อมกอดที่พอดี เวลาที่ต้องการการมาของใครบางคน หรือประตูที่เคยปิดแน่นกลับเปิดออกอย่างไม่คาดคิด สิ่งสำคัญไม่ใช่การกระทำภายนอก แต่คือพลังงาน เบื้องหลังแรงจูงใจของคนสองคน อาจช่วยเหลือคนจนเหมือนกันคนหนึ่ง ทำเพื่อชื่อเสียงอีกคน ทำเพราะรู้สึกถึงความเจ็บปวดร่วมกันภายนอก ดูเหมือนกัน แต่พลังงานที่แผ่ออกมานั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง และจักรวาล ระบบที่มีความไวสูงยิ่ง จะรับรู้ได้ถึงทุกคลื่นสั่นสะเทือน ทุกแกนพลัง ทุกระดับลึก ที่แม้แต่คุณเองก็อาจไม่รู้ว่ากำลังปล่อยพลังงานแบบแบบใดออกไป ดังนั้น เมื่อคุณเผชิญกับสิ่งที่ดูไม่ยุติธรรม อย่าเพิ่งคิดว่าจักรวาลต่อต้านคุณ บางทีคือการชำนิพลังงานที่วิญญาณคุณเคยเซ็นสัญญาไว้ เมื่อเนิ่นนานอาจเป็นในชาตินี้ หรือจากหลายภพที่คุณจำไม่ได้ แต่ความยุติธรรมอยู่ตรงนี้ นี้ทุกก้อนสามารถแปรเปลี่ยนได้ ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีที่คุณแลกเปลี่ยนกับจักรวาลจากจุดนี้เป็นต้นไป คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามีอะไรที่สร้างผลวันนี้ คุณเพียงแค่ต้องรู้ว่าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คุณสามารถสร้างเมล็ดพันธุ์ใหม่ ไม่ใช่ด้วยการกระทำแต่ด้วยพลังงานทุกครั้งที่คุณเลือกความรักแทนการต่อต้าน เลือกความเข้าใจแทนการตัดสิน เลือกปล่อยวางแทนการยึดติด คุณกำลังเซ็นสัญญาใหม่ และของขวัญที่เหมาะสมกับพลังงานเหล่านั้น ก็กำลังเดินทางมาหาคุณ แม้คุณจะมองไม่เห็นก็ตาม กฎแห่งกรรมพลังงานทำงานอย่างเงียบงัน มันไม่บอกก่อนว่าจะให้คุณอะไร ไม่เตือนก่อนว่าจะเอาอะไรคืน แต่มันแม่นยำสอดคล้องและเต็มไปด้วยปัญญา คุณอาจหลอกคนอื่นด้วยคำพูดหลอกตัวเองด้วยข้ออ้าง แต่คุณไม่อาจหลอกพลังงานที่คุณแผ่ออกมาได้ และด้วยเหตุนี้คุณจึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงพ้นจากมันได้ บางคนคิดว่าแค่คิดก็สร้างกรรม ชีวิตจะไม่โหดร้ายเกินไปหรือ แต่ความจริงคือสิ่งตรงกันข้าม หากแค่ คิด ก็เปลี่ยนการสั่นสะเทือนได้ นั่นแปลว่าคุณสามารถเปลี่ยนโชคชะตาทั้งหมดของคุณได้ ด้วยการเปลี่ยนจิตสำนึก นั่นไม่ใช่ภาระ แต่คละแต่คือพลัง พลังที่ไม่ขึ้นอยู่กับชาติกำเนิด เงินทองหรือสถานการณ์ พลังที่ทุกคนมีอยู่แล้ว แค่ต้องตื่นพอที่จะมองเห็น และถ้าคุณกำลังถามตัวเองว่า คุณกำลังแลกเปลี่ยนกับจักรวาลโดยพลังงานประเภทใด คำตอบอยู่ในชีวิตที่คุณมี ความสัมพันธ์ที่อยู่รอบตัวคุณ ประสบการณ์ที่เกิดซ้ำ ความรู้สึกที่ครอบงำคุณมากที่สุด ทั้งหมดนั้นคือตัวสะท้อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดของพลังงานที่คุณแผ่ออก และคือพลังงานที่คุณกำลังรับกลับมาเช่นกัน กฎแห่งการสะท้อน เมื่อโลกภายนอกเป็นเพียงกระจกสะท้อนภายในของคุณ เราเติบโตมาพร้อมความเชื่อว่าโลกคือสิ่งที่อยู่ภายนอก แยกออกจากสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา แต่จักรวาลไม่เคยมองคุณเป็นสองสิ่งที่แยกจากกัน มันไม่แยกแยะระหว่างคุณกับชีวิตของคุณ มันมองเห็นเพียงสนามพลังงานเดียวเท่านั้น และในสนามพลังงานนั้น ทุกสิ่งที่คุณเห็น รู้สึก สัมผัส และประสบ ล้วนเป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่เกิดขึ้นในระดับลึกที่สุดภายในตัวคุณ กฎแห่งการสะท้อนไม่สนใจว่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหน ทำอาชีพอะไร หรือมีสถานะในสังคม มันเพียงสะท้อนกลับอย่างซื่อตรงต่อการสั่นสะเทือนภายในที่คุณกำลังแผ่ออก ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม หากภายในคุณเต็มไปด้วยความสงสัย โลกจะส่งเหตุผลมาให้คุณสงสัยมากขึ้น หากคุณยังมีบาดแผลที่ไม่หายดี คนอื่นจะสัมผัสมันอย่างไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพื่อทำให้คุณเจ็บ แต่เพื่อเชิญคุณหันกลับไปมองมันอีกครั้ง สิ่งที่ย้อนแย้งคือ เรามักจะตอบสนองต่อภาพสะท้อนราวกับว่ามันคือความจริง เราโกรธเมื่อมีคนไม่ให้เกียรติ โดยไม่รู้ว่าเรากำลังปฏิเสธคุณค่าของตัวเองอยู่ เงียบเรามองว่าชีวิตไม่ยุติธรรม ทั้งที่ยังไม่กล้าซื่อสัตย์กับความคาดหวังที่ขัดแย้งในใจของเรา แต่กระจกไม่มีวันสะท้อนสิ่งที่มันไม่เห็นจักรวาลก็เช่นกัน คุณไม่สามารถคาดหวังให้โลกภายนอกเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนระดับของการรับรู้ภายใน เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแท้จริงแล้วกำลังเกิดขึ้น จาก คุณคนที่ทรยศจะไม่ปรากฏ ถ้าคุณซื่อตรงกับตนเอง โอกาสที่พลาดไปจะไม่เกิด ถ้าคุณไม่ยังคงสั่นสะเทือนด้วยความกลัว สิ่งดีๆที่ล่าช้าไม่ใช่เพราะคุณไม่คู่ควร แต่เพราะคุณยังไม่เปิดหัวใจเพื่อต้อนรับมัน และนี่คือส่วนที่วิเศษที่สุด เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงจากภายใน คุณไม่ต้องไปไหนไกล คุณจะเห็นคนที่เคยทำให้คุณเจ็บจากไปอย่างเป็นธรรมชาติ หรือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเขา เหตุการณ์ซ้ำซ้อนจะหยุดเกิดขึ้น ความฝันที่เคยฝังกลบ เริ่มมีโอกาสแตกหน่ออีกครั้ง ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนไป แต่เพราะคุณกำลังส่งสัญญาณใหม่ออกไป และโลกก็ไม่อาจไม่สะท้อนสิ่งนั้นกลับมา กฎแห่งการสะท้อนยังเป็นการเตือนว่า คุณไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ แต่คุณสามารถเลือกใช้ชีวิตจากจุดที่มีสติพอที่จะไม่ถูกภาพสะท้อนหลอก เมื่อมีใครวิจารณ์คุณ ลองถามว่า มีส่วนไหนในตัวฉันที่กำลังต้องการการรับฟัง เมื่อความท้าทายปรากฏขึ้น ลองถามว่า นี่คือโอกาสให้ฉันได้ตระหนักถึงสิ่งใดที่ปกติไม่เคยมองเห็น จักรวาลไม่เคยใช้กระจกเพื่อลงโทษคุณ มันใช้กระจกเพื่อให้คุณได้เห็นตัวเอง อย่างชัดเจนซื่อตรงและไม่ปรุงแต่ง และเมื่อคุณกล้ามองเข้าไป ไม่ใช่ด้วยการต่อต้านหรือการตัดสิน แต่ด้วยการยอมรับอย่างบริสุทธิ์ คุณจะเริ่มเห็น คุณจะเริ่มเห็นเศษเสี้ยวเก่าถูกคลี่คลายรอยร้าวเก่า เริ่มส่องแสงไม่ใช่ เพราะคุณเข้มแข็งขึ้น แต่เพราะคุณไม่หนีตัวเองอีกต่อไป ลองจินตนาการว่าชีวิตคือห้องที่เต็มไปด้วยกระจก หากคุณหน้าบึ้ง ทุกกระจกจะสะท้อนใบหน้านั้นกลับมาหา หากคุณยิ้ม ทุกกระจกจะตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ชีวิตก็เป็นเช่นนั้น มันไม่ได้มอบสิ่งที่คุณสมควรได้รับ แต่มอบสิ่งที่คุณแผ่ออกมา ความจริง ข้อนี้อาจทำให้คุณเจ็บในตอนแรกที่ต้องเผชิญ แต่มันจะปลดปล่อยคุณจากการควบคุมโดยสถานการณ์ และทำให้คุณกลายเป็นผู้สร้างความเป็นจริงของตัวเอง ไม่ใช่ด้วยการฝืน แต่ด้วยความเข้าใจทุกความรู้สึก ทุกการตอบสนองของคุณต่อโลกภายนอก คือประตูที่เปิดไปสู่ส่วนที่ยังไม่เข้าใจภายในตัวคุณ เมื่อมีใครทำให้คุณโกรธ นั่นคือสัญญาณของการสูญเสียการควบคุมภายใน เมื่อคุณรู้สึกอิจฉา นั่นคือเสียงกระซิบจากความปรารถนาที่ยังไม่ได้รับการยอมรับ และเมื่อคุณซาบซึ้งกับความเมตตา นั่นเพราะจิตวิญญาณของคุณรู้จักความรักอันบริสุทธิ์นั้นดี ไม่ว่าจะในชาตินี้หรือไกลกว่านั้น กฎแห่งการสะท้อนไม่เว้นว่างช่องใดไว้ ทุกมุมมืดจะถูกส่องสว่าง ไม่ใช่เพื่อให้คุณเห็นความบกพร่องของตัวเอง แต่เพื่อให้คุณรู้ว่า คุณมีศักยภาพในการเยียวยาทุกสิ่ง ผ่านสายตาใหม่ที่คุณใช้มองโลก และหากตอนนี้คุณรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังวุ่นวายจำวาย ว่าว่านั่นคือภาพสะท้อนของจิตภายในที่กำลังต้องการ การปรับใหม่ คุณไม่ต้องแก้ไขโลกใบนี้ คุณเพียงแค่ต้องชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มเปี่ยม ไม่ต่อต้าน ไม่ตีความ ไม่พยายามเปลี่ยนไอครัน โลกภายนอกจะเริ่มเบาลงสว่างขึ้น และหายใจได้ง่ายขึ้น แม้สิ่งภายนอกจะยังเหมือนเดิม จักรวาลไม่ได้มาเพื่อซ่อมแซมคุณ แต่มาเพื่อให้คุณระลึกว่า คุณสมบูรณ์อยู่แล้ว และทุกสิ่งที่คุณต้องการเห็น คุณเพียงแค่มอง ไม่ใช่ด้วยตา แต่ด้วยการสั่นสะเทือน เมื่อคุณเปลี่ยนวิธีที่คุณสะท้อนภายในสู่ภายนอก ความเป็นจริงทั้งหมดจะเปลี่ยนแปลงไปในแบบที่คุณอธิบายด้วยเหตุผลไม่ได้ แต่คุณจะรู้สึกได้ด้วยความเงียบลึกภายใน และบางทีนี่คือสิ่งสุดท้ายที่คุณควรจำไว้ ไม่มีใครต่อต้านคุณ ชีวิตนี้ แม้จะดูโหดร้าย ก็เพียงต้องการช่วยให้คุณเห็นตัวเองชัดขึ้น และจากความชัดเจนนั้นเอง คุณจะเปิดเข้าสู่ระดับของการมีชีวิตที่ที่ทุกสิ่งไม่ใช่คำถามอีกต่อไป แต่คือการเปิดเผย ขอบคุณที่คุณมาร่วมปรากฏตัวอย่างเต็มเปี่ยมกับฉันจนถึงช่วงเวลานี้ หากสิ่งที่เพิ่งได้แบ่งปันสัมผัสถึงบางสิ่งในตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นความยืนยันแสงสว่างบางอย่าง หรือแค่ความรู้สึกว่าฉันฉันรู้อยู่แล้ว งั้นนี่อาจไม่ใช่แค่เพียงวิดีโอ แต่มันคือการพบกันที่ลึกกว่าที่ซึ่งจิตวิญญาณจดจำเสียงของตัวเอง หากคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้มีคุณค่าอย่าลังเล ที่จะแบ่งปันวิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณเชื่อว่าเขาอาจต้องการคำเตือนจากจักรวาล เพราะบางครั้งเพียงประโยคเดียวที่มาถูกเวลา เพียงความที่ที่ถูกคน ก็สามารถเปลี่ยนเส้นทางทั้งชีวิตของใครบางคนได้ และหากคุณอยากร่วมเดินทางกับฉันต่อไป เพื่อค้นหาความจริงในระดับลึกกว่านี้ เรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องที่โลกภายนอกอาจยังไม่ได้ตั้งชื่อ อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อไม่พลาดข้อความใด ๆ ที่กำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า เราไม่ได้หลงทาง เรากำลังถูกเรียกกลับบ้าน แล้วพบกันใหม่ ที่คลื่นความถี่ถัดไปไป